ตอนนั้นท้องด้วย ท้องด้วยแล้วก็ ก็เลยคิด เอ๊ะ ถ้าเราย้ายมาอยู่เนี่ยเราจะทำอะไรดี ถ้าเราจะทิ้งกรุงเทพจริงๆอ่ะ ทิ้งทุกอย่างที่เรามีอ่ะที่กรุงเทพอ่ะ ก็เลยคิดว่าเอองั้นเรา งั้นเดี๋ยวรอก่อนคลอดก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยคิดอะไรเงี้ย พอตอนคลอดลูกก็เลยคิดว่าเอองั้นก็ลองสอนเทควันโดดีกว่า มันเป็น อะไรที่แบบมันอยู่กับเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นก็คิดว่าถ้าเราจะทำธุรกิจอื่นมันก็ไม่ค่อยจะเหมาะ เพราะมันเทควันโดแถวนี้ไม่มีอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าถ้าเปิดเป็นโรงเรียน แล้วเราได้ เอาความรู้ความสามารถที่เราเคยมีเอามาถ่ายทอดมันก็น่าจะเป็น สิ่งที่ดี ไม่ไม่ได้โปรโมทเลย ก็เปิดแค่นี้แหละ ก็มาเอง เพราะว่าตอนนี้วิวกำลังดำเนินการเปิดเป็นโรงเรียนนอกระบบ ขึ้นตรงกับกระทรวงใกล้ขั้นตอนใกล้เสร็จละ ตอนนี้เหลือมาตรวจขั้นตอนสุดท้ายก็จะเสร็จละ เดี๋ยวถ้าเปิดเสร็จเรียบร้อยถึงจะโปรโมท ค่อยแบบทำป้ายทำอะไร เพราะมัน อยากให้มันเสร็จเป็นรูปเป็นร่างก่อนอย่างเงี้ยค่ะ โหดเป็นบางครั้ง เพราะเด็กเนี่ยเรา เราต้องใช้จิตวิทยาเยอะกับเขานิดนึง เพราะว่าบางทีก็ต้องดุ แต่บางทีก็ต้องอ่อนให้ ต้องมีตึงสลับหย่อน ถ้าหย่อนเกิน ก็สบาย ดุ บ้างก็ดี เพราะว่ามันจะได้เหมือนแบบ มันต้องมีจังหวะที่ดุบ้างอะ ไม่งั้นก็จะแบบ เด็กก็จะไม่รู้จักคำว่ารู้จักเคารพหรือเกรงกลัวหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราดุแล้วมันก็ต้องมีแบบ คือเด็กเนี่ยต้องชมด่าชมอย่างเงี้ย ต้องพูดชมก่อน แล้วก็ด่ามันหนักๆเลย เสร็จแล้วก็ต้องมาเหมือน อย่างเงี้ย เพื่อให้เขาแบบรู้ข้อบกพร่องตัวเอง แต่บางทีมันก็ต้องกระตุ้นไง คำด่าบางครั้งมันไม่ใช่คำหยาบคายอะไร แต่ว่ามันเป็นความรุนแรงที่ต้องกระตุ้น เพราะมันเป็นกีฬาต่อสู้ ก็อย่างที่บอกค่ะ ต้องมีระเบียบวินัย แล้วก็ต้องรู้จักเคารพ อาจารย์ รุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยต้องมีความเคารพอ่อนน้อมถ่อมตน เงี้ย ก็ถือว่าเป็นลักษณะของนักกีฬาเทควันโดที่ดี ต้องมีระเบียบวินัย ต้องมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทีม ทีมเนี่ยถ้าเกิดมันเหมือนเป็นกีฬาบุคคลก็จริง แต่ถ้าซ้อมเนี่ยทีมไม่ดีอ่ะ มันก็ห่วยด้วยกันหมดอ่ะ มันไม่เชียร์กันไง มันไม่กระตุ้นกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำไปเรื่อยๆแหละค่ะ ก็คือสร้างเด็กก่อนให้เขาเป็นเหมือนเป็นรุ่นๆของเขาไปอ่ะ คือก็หวังว่าจะให้เด็กนี้เป็นตัวแทนจังหวัดไปแข่งขัน แล้วก็ให้เขาไปไกลที่สุดเท่าที่เขาจะไปได้แหละ แล้วก็ให้เขาเหมือนกับเข้ามหาลัยที่ดีได้ แล้วก็จบมาก็มีอาชีพที่ดีทำแค่นั้นแหละ ก็เหมือนครู ทั่วๆไป แต่ว่าอยู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนสนิทสนมกัน เพราะว่าถิ่นฐานบ้านเขาก็อยู่แถวนี้ เด็กพวกนี้จะได้เปรียบค่ะ เพราะว่า ถ้าเป็นอยู่ในกรุงเทพก็ต้องเดินทางไปฝึกซ้อมแต่เนี้ยเช้าก็มาได้เย็นก็มาได้บอกให้กลับก็กลับบอกให้มาก็มาแป๊บเดียวบ้านอยู่แถวนี้ รถไม่ติดก็จะมีข้อได้เปรียบเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึง ให้เขามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็มีวินัยของเขาไปอย่างเงี้ยซ้อมอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ฝีมือก็ พัฒนาขึ้น วิวว่าตอนนี้วงการเทควันโดดีนะคะ คือ ตั้งแต่ตอนได้โอลิมปิกกลับมาตอนนั้นนะเหมือนแบบมันตื่นตัวมากเลยมันเป็นยุคที่เทควันโดตื่นตัวแล้วก็มีการ คือสมาคมดีด้วยอ่ะทุกอย่างดีหมดอ่ะมันก็แบบมีการพัฒนาต่อเนื่องอ่ะนักกีฬาเทควันโดอ่ะประสบความสำเร็จเยอะตั้งแต่อายุยังน้อยเพราะอย่างที่บอกตั้งตัวได้อ่ะคุ้มอ่ะแล้วได้มหาลัยที่ดี มีทุนการศึกษามีอะไรหลายๆอย่างมันแบบแล้วเดี๋ยวนี้มีเป็นเข้าทหารด้วย ไปทำมันมีแข่งเทควันโดในทหารด้วยอย่างเงี้ย มันก็ยิ่งแบบ ยิ่งเป็นระบบมากขึ้นวิวว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีแต่จะดีขึ้น จริงๆเดี๋ยวนี้พัฒนากันทุกประเทศแหละค่ะ คือที่วิวมองถ้าประเทศไหนที่เขาสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาเยอะเขาจะพัฒนาเร็ว แล้วก็มีการจัดแข่งเยอะมีอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไปได้เร็ว น่ากลัวเยอะค่ะเดี๋ยวนี้เทควันโดเพราะว่าเริ่มนานแล้วไง เทคนิคมันเริ่มแพร่หลาย วิทยาศาสตร์การกีฬาเริ่มเข้าถึงมันก็แข็งแรงอ่ะมันก็โอเคอ่ะ เก่งๆทั้งนั้นแหละค่ะเดี๋ยวนี้แต่เด็กไทยก็เก่ง ถ้าติดทีมชาติแล้วส่วนมากเก่งทั้งนั้นแหละไปได้เหรียญทั้งนั้นแหละ สำหรับเยาวชนทุกวันนี้ค่ะ มันก็มีเหมือนแบบ มีอะไรเยอะอะที่มันเข้ามากระทบ เด็กวัยรุ่นได้ง่ายอะ อย่างแบบบางทีเขาอาจจะลืมไปมาตระหนักได้อีกทีตอนที่โตแล้วตอนจะต้องทำมาหากินอะตอนจะต้องทำงานหรือทำอะไรอย่างเงี้ยทำไมตอนเด็กๆเราไม่พัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพด้านนั้นด้านนี้ พอจะมาทำตอนโตแล้วก็สู้คนอื่นไม่ได้ที่เขาทำมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ย สำคัญนะคะเพราะว่าเด็กบางทีแบบ อยู่ที่พ่อแม่ด้วยแล้วสิ่งแวดล้อมที่จะต้องช่วยเขาอะ ช่วยเขาพ่อแม่ครอบครัวสำคัญต้องช่วยให้เขา มีศักยภาพอะคือเก่งอะไรก็ได้อะ ให้เขาเก่งและให้เขาสามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้ตอนที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ย เทควันโดให้เยอะค่ะให้ทั้งอย่างที่บอก ให้ชีวิตอะให้ชีวิตใหม่แล้วก็ทำให้ครอบครัววิวเนี่ยพ่อแม่เนี่ยดูแลพ่อแม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ให้การศึกษาที่ดี ให้อนาคตที่ดี เป็นหลักประกันกับชีวิตเราได้ในอนาคตมันเป็นความรู้ด้วยแล้วก็อยู่ติดตัวเราสามารถเป็นอาชีพก็ได้อย่างเงี้ย ก็ ก็เป็นชีวิตเราเลยแหละค่ะเทควันโด
ครับทั้งหมดนั้นคือน้องวิวเยาวภาบุรพลชัย เจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมส์จากปี สองพันสี่ ที่เอเธนส์ประเทศกรีซนะครับเป็นนักกีฬาเทควันโดของไทยเราคนแรกที่ได้เหรียญรางวัลในโอลิมปิกเกมส์ปัจจุบันมีชีวิตที่อบอุ่นเหลือเกินนะครับสำหรับนักกีฬาล่าฝันคนต่อไปจะเป็นใครเดี๋ยวเราติดตามในตัวอย่างนี้เลยครับวันนี้ผมบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุลลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วงนั้นก็ยุคสองสี่เก้าเก้าคลองเมืองอันธพาลคลองเมืองนี่แหละเป็นเพื่อนกับกลุ่มพวกนี้แหละ แล้วเพื่อนๆที่วิ่งเล่นด้วยกันใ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 นซอยในหมู่บ้านเนี่ยปล้นรถเมล์นะครับ ค้ายาวิ่งราว นะฮะสมัยนั้นก็วิ่งราวกระชากสร้อยแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์เขาก็บอกว่าเฮ้ยวิ่งเร็วๆนี้ไปวิ่งราวกันไหม <laughs> นะ